สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนสวัสดีพี่น้อง ชาวแอปแดงทุกๆท่าน พี่น้องช่องแดงทุกๆท่านเด้อนะครับโอ้คือฮ้อนเอาแต่เปิดพัดลมจักหน่อยก่อนเด้อ หันมาทางนี้เห็นบ่หันมาทางนี้ก็บ่เห็น
คนพันนี่นะ
พัดลมจักบาทก่อนพี่น้อง ทางยุ่งนี้ สาวสกลคนตัว ลิขสิทธิ์บ่แพงเด้ครับปีละสามพัน มาเลยผู้ใดอยากใช้ลิขสิทธิ์บ่แพงปีละสามพัน ไปกับเขา <coughs> ทำไม ไปกับเอามันขึ้นมาไหนแล้วมา ไปกับเขาแล้วเนาะ บ่สมอ้ายรอเฝ้า คอยทิ่มผู้บ่าวขอนแก่นควงแขนผู้สาวควงแขนผู้บ่าวส่ำน้อยอ้ายเลยง่อยให้เจ็บช้ำใจ ผู้สาวสกลคนตัว ฮักไผบ่ชั่วหลายใจ อ้ายคนฮักจริงหวังแต่งเป็นหยังคำแพงทิ่มได้ บ่มีเยื่อใยเลยสาวสกล ผู้บ่าวขอนแก่นซึมเศร้า ใจเพพังห่างมุน มันแม่นทำนองนี้บ่ล่ะ เขียนเพลงไว้คันบ่ได้ทวนบ่ได้อันนี้หลายก็ลืมทำนองเด้พี่น้องเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ ไปกับเขา แล้วเนาะ ไปกับเขา แล้วเนาะ บ่สมอ้ายรอเฝ้า คอยทิ่มผู้บ่าวขอนแก่นควงแขนผู้บ่าวส่ำน้อยอ้ายเลยง่อยเจ็บช้ำใจ ผู้สาวสกลคนตัว ฮักไผบ่ชั่วหลายใจ อ้ายคนฮักจริงหวังแต่งเป็นหยังคำแพงทิ่มได้ บ่มีเยื่อใยเลยสาวสกล บ่าวขอนแก่นซึมเศร้าใจเพพังห่างมุนฮักเสียศูนย์บอบช้ำนำเจ้าผู้สาวลวงควงเขาไปบ่อายฟ้าคำลาบ่เว้าสั่งคนผิดหวังจังอายคนผิดหวังจังอายใจมันพายยอมลาเอ้ยผู้สาวสกลแทะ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 มันเจ็บปวดใจแท้อดี หากพังเพศ หากพังเพแตกมาง เขาย่ำยีหัวใจควง เขาย่ำยีหัวใจควงคนใหม่หักหลังทิ่มอ้ายผิดหวังนอสาวสกล บ่าวขอนแก่นซึมเศร้าใจเพพังห่างมุนฮักเสียศูนย์บอบช้ำนำเจ้าผู้สาวลวงควงเขาไปบ่อายฟ้า คำลาบ่เว้าสั่ง คนผิดหวังจังอายคนผิดหวังจังอาย ใจมันพายได้แต่ยอมลาเอ้ยผู้สาวสกล มันเจ็บปวดใจแท้ดี หากพังเพแตกมาง เขาย่ำยีหัวใจ ควงคนใหม่หักหลังทิ่มอายผิดหวัง นอสาวสกล มีศิลปินในดวงใจไหมผู้ใดมีศิลปินในดวงใจกะ ทักทายเข้ามาครับ ทักทายเข้ามาได้นะ ฟัง <coughs> อันนี้ผลงานเพลงแรกผ่านไป ผลงานเพลงแรกผ่านไป ให้ใส่ลิขสิทธิ์ปีละ สามพัน พี่น้อง ค่าลิขสิทธิ์ปีละ สามพัน คะแนน ถึกๆเอาแบบถึกใจไปเลย ไม่ปล่อยลิขสิทธิ์ขาดนะครับต่อไปนี้บ่ปล่อยลิขสิทธิ์ขาด ไม่ปล่อยลิขสิทธิ์ขาด เพลงนี้ก็ม่วน ผู้ผู้ชายอันช่วงนี้เฮ็ดเพลงผู้ชายเพราะเพลงผู้หญิงทำทำทำปล่อยไว้ให้เยอะแล้วสวัสดีครับสวัสดี พี่ G O O N อ่านว่าหยังผมอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกสวัสดีครับสวัสดีเด้อครับ เมื่อใดสิมาสิมาสิมาหาอ้ายสัญญากันไว้ว่ามื้อออกพรรษาสิมาพ้อกันอ้ายนับวันตั้งตาคิดฮอดหลายเด เจ้าของคำสัญญา คอยเจ้ากลับมาออกพรรษาบ้านเฮา อันนี้บ่ทันได้เรียบเรียงเด้อพี่น้องอันนี้คือร้องร้องให้พี่น้องฟังบ่ทันได้เรียบเรียง เพลงนี้บ่ทันได้เรียบเรียง อ่า สัญญาออกพรรษา สัญญาออกพรรษาเพลงนี้คันเฮ็ดออกคันเฮ็ดออกไป ในช่วงนี้ก็อ่าสิทันพอดีถ้าโปรโมตออกไปก็สิทันพอดีช่วงออกพรรษาเนาะใกล้สิออกพรรษาแล้วนะครับ มื้อใดสิมาสิมาสิมาหาอ้ายสัญญากันไว้ อ้ายก็ตั้งตารอวันออกพรรษาจนออกพรรษา เจ้าข้ายังอยู่นอส่งข่าวอ้ายแน่ว่าเจ้าสิมาหรือบ่ ให้รู้ตนคนรอ คนคอยท่าแน่เด้อ อ้ายแต่งโตเทเฝ้าควายแนมทางสัญญาสิห่าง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 บ่น้อออกพรรษา คันแม่นมื้อนี้เจ้าบ่กลับคืนมาความหวังฮักอ้ายมันก็คงเบิดค่าหลังมื้อออกพรรษา ฮักคงบ่ได้ไป ต่อมื้อใดสิมาสิมาสิมาหาอ้ายสัญญากันไว้อ้ายก็ตั้งตารอ วันจนออกพรรษาเจ้าข้ายังอยู่นอส่งข่าวอ้ายแน่ว่าเจ้าสิมาหรือบ่ให้รู้ตนคนรอ คนคอยท่าแน่เด้อ อ นี่ อันนี้ ยังบ่ทันได้เรียบเรียงครับ คร่าวๆให้พี่น้องฟัง มีศิลปินท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้หลังไมค์หรือว่า อ่า สิทักไปทางเฟซก็ได้เด้อครับ ทักไปทางเฟซก็ได้พล มนชัย Phet Roi Et นั่นล่ะนะครับ เพลงนี้ม่วนบัดนี้เพลงนี้ม่วน ผู้ใดฟังบ่ม่วนต้องไปหาหมอเด้อ เพลงนี้ม่วนครับ ปลายฝนต้นหนาว ปลายฝนต้นหนาวแต่ว่าอ่า มื้อที่ผมไปเวิร์กพอยต์ ผมปล่อยไปสองผลงานเพลงฝากพี่น้องติดตามนำมื้อที่ไปเวิร์กพอยต์ปล่อยไปสองผลงานเพลง ก็คือเพลงสิปาผัว กับเพลง เอ่อมาเอาน้องแน่ มาเอาน้องแน่กับสิปาผัว จำสองผลงานเพลงนี้ไว้ดีๆเด้อพี่น้อง จำสองผลงานเพลงนี้ไว้ สิปาผัวกับมาเอาน้องแน่สองผลงานเพลงปล่อยออกไปในช่อง Workpoint ใน ค่าย Workpoint ปลายฝนต้นหนาวลองฟังเบิ่งครับบรรยากาศเข้ากับ ช่วงนี้พอดี ฟัง เสียงฟ้าฮ้องดังมาสะกิดหัวใจ ลืมลืมกันแล้วไป สัญญาไว้ปีกลายหน้าฝน เว้าให้ความหวังมาสร้างเฮ็ดอ้ายมองมนเฝ้าคอยก็บ่เห็นสนคือไปโดนคักแท้โน คักแท้คนดี มีเรื่องหยังน้อลาเลยบ่มา บอกแน่คำแพง หนาวหนาวเด้ยามแลงลมพัดแห้งใจวิวอีหลี ปลายฝนต้นหนาว ข่าวคราวก็ยังบ่มี อ้ายขาดคนดีคงบ่มีไออุ่นหัวใจ ลืมลงได้ง่ายได้แท้น้อ ทิ่มอ้ายแม่นบ่สัญญาแล้วเงียบหายไป หอยกอดปลายฝน มองมนบ่เหลือเยื่อใย หนาวหนาวเด้ใจอ้าย เมื่อคนไกลบอกกลับคืนมา ฟัง เสียงฟ้า ฮ้องสั่งลาปลายฝนต้นหนาว เหงาเหงาเด้มันเหงา นั่งกอดเขาเมื่อลอยคอยท่า สิฮู้บ่น้อว่าอ้ายยังรอเจ้ามา มื้อใหม่แล้วนะ ยังบ่มาทิ่มอ้ายนอนนา
แน่ มีสายเข้ามา มีสายเข้ามา เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่มหนึ่งแล้วบ่ ยังบ่ทุ่มหนึ่งอยู่ ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้บ่มีเวลาเขียนเพลงพอปานใดพี่น้อง
ช่วงนี้บ่มีเวลาเขียนเพลง ยังไม่มีเวลาเขียน
สายเข้า โอ้ ขออนุญาตลงไลฟ์ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเว้านำพี่น้องใหม่ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน